ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแฟนพันธุ์แท้ตอน The Pizza Company ค่ะ สวัสดีผู้เข้าแข่งขันทั้ง สาม ท่านนะคะ คุณพัดแมว คุณพัดนกแก้ว และคุณเยลลี่ค่ะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราขอเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยค่ะ ขออนุญาตถามคุณพัดนกแก้วค่ะ และคำถามมีอยู่ว่า The Pizza Company สาขาแรกในประเทศไทย ก่อตั้งเมื่อปี พศใด
สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ
พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นคำตอบที่
สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
ถูกต้องแล้วค่ะ เย้
ค่ะ ต้องขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ คือปี สองห้าสองสี่ เนี่ย The Pizza Company นะคะ ยังเป็นผู้รับแฟรนไชส์จาก The Pizza Hut อยู่ แต่พอหมดสัญญาลงนะคะ ก็มาทำร้านพิซซ่าเป็นของตัวเองชื่อว่า The Pizza Company ค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นที่นิยมมากที่สุดในประเทศไทยอีกด้วยนะคะ ค่ะ การดำเนินธุรกิจเนี่ยจะเป็นการเปิดขายแฟรนไชส์ให้แก่ผู้ลงทุนนะคะ ซึ่งก็ได้มีการให้แฟรนไชส์ในต่างประเทศด้วยค่ะ เช่นในประเทศซาอุดิอาระเบีย บาห์เรน เวียดนาม หรือว่าลาวเป็นต้นนะคะ ส่วนสินค้าเด่นๆของเขาเนี่ยมีทั้งหมด หก อย่างด้วยกันเลยค่ะ ก็จะมีพิซซ่า สลัด เมนูไก่ พาสต้า สเต็กและข้าว แล้วก็ปิดท้ายด้วยของหวานและเครื่องดื่มค่ะ
ค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ หนึ่งข้อค่ะ เราไปต่อกันที่คำถามข้อที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ และคำถามนี้เนี่ยขอถามคุณพัดแมวค่ะ คำถามมีอยู่ว่า โครงสร้างพนักงานองค์การจัดซื้อของ The Pizza Company มีตำแหน่งใดบ้าง
ค่ะ ก็จะมีผู้จัดการ ผู้ซื้อ ผู้ดูแลการสั่งซื้อ ผู้เร่งรัดติดตาม ผู้วิจัย และสุดท้ายเสมียนค่ะ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องแล้วค่ะ
ค่ะ ขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ หนึ่ง ผู้จัดการค่ะ มีหน้าที่ในการจัดซื้อให้มีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับแผนการดำเนินงานของบริษัท และให้ตรงตามความต้องการมากที่สุดนั่นเองค่ะ สอง ผู้ซื้อจะทำหน้าที่ในการศึกษาและสรรหาแหล่งที่จะจัดซื้อ และยังเป็นตัวแทนในการเจรจาต่อรองกับผู้ขายอีกด้วยค่ะ สาม ผู้ดูแลการสั่งซื้อ จะทำหน้าที่ในการควบคุมการจัดซื้อของผู้ซื้อ คัดเลือก พร้อมเปรียบเทียบราคาของแหล่งขายค่ะ สี่ ผู้เร่งรัดติดตามนะคะ จะมีหน้าที่ตามชื่อเลยค่ะ จะควบคุมการส่งมอบสินค้าจากผู้ขาย โดยร่วมกับบริษัทโลจิสติกส์และประสานงานกับผู้ขายจนสิ้นสุดกระบวนการสั่งซื้อนั่นเองค่ะ ห้า ผู้วิจัย ผู้วิจัยเนี่ยจะทำหน้าที่ในการวิจัยแหล่งขาย และศึกษาถึงแนวโน้มของตลาดร่วมด้วยค่ะ และสุดท้าย หก เสมียน จะทำหน้าที่ในการจัดทำและจัดเก็บเอกสารต่างๆ นั่นเองค่ะ
คุณเยลลี่เชิญค่ะ
ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมต่อจากพัดแมวนะคะ เกี่ยวกับการจัดหน่วยงานการจัดซื้อในองค์กรหลายที่ตั้งค่ะ ซึ่งเราจะพิจารณาได้จาก สาม ปัจจัยด้วยกันนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ความเหมือนกันของความต้องการค่ะ สอง ขนาดของแต่ละที่ตั้ง และ สาม ระยะทางระหว่างที่ตั้งค่ะ โดยความเหมือนกันของความต้องการนะคะ ในการจัดทำพิซซ่าแต่ละถาดนะคะ จะต้องมีมาตรฐานในการผลิตที่เหมือนกันในทุกๆถาด แล้วก็ต้องเหมือนกันในทุกๆสาขาด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีคุณภาพตรงตามที่ทางบริษัทได้กำหนดเอาไว้ ดังนั้นในแต่ละที่ตั้งหรือในแต่ละสาขานะคะ จึงมีความต้องการใช้วัตถุดิบที่เหมือนกันค่ะ อย่างเช่น แป้งพิซซ่าที่มีสูตรเฉพาะตัว หรือว่าจะเป็นในส่วนของชีสที่มีการผลิตจากบริษัท Minor Cheese จำกัดค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นขนาดของแต่ละที่ตั้งในองค์กรค่ะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าแต่ละที่ตั้งนะคะ ในแต่ละสาขาเนี่ยมีขนาดที่เล็กค่ะ และปัจจัยสุดท้ายนะคะ ก็คือระยะทางระหว่างที่ตั้งค่ะ เราจะเห็นได้ว่าประเทศไทยนะคะ มีจำนวนสาขาอยู่ทั่วประเทศเลยค่ะ ซึ่งแต่ละที่ตั้งนะคะก็จะตั้งอยู่ใกล้ๆกันค่ะ ดังนั้นนะคะจาก สาม ปัจจัยที่ได้กล่าวมาค่ะทำให้บริษัทนะคะตัดสินใจที่จะเลือกใช้เป็นรูปแบบของการรวมอำนาจหรือ centralization ค่ะ ซึ่งเป็นการรวมความต้องการใช้สินค้าหรือวัตถุดิบ และอำนาจในการจัดซื้อไว้ที่แผนกจัดซื้อกลาง หรือสำนักงานใหญ่ค่ะ เมื่อมีความต้องการใช้นะคะ ก็จะทำการแจ้งไปยังแผนกจัดซื้อกลาง เพื่อที่แผนกจัดซื้อกลางนั้นนะคะ จะได้จัดซื้อและส่งไปยังแต่ละสาขาค่ะ แต่ถ้าหากเราพิจารณาในส่วนของการกระจายวัตถุดิบนะคะ วัตถุดิบเนี่ยจะมีการกระจายจากสำนักงานใหญ่ไปยังศูนย์กระจายวัตถุดิบหรือคลังจัดเก็บสินค้าในแต่ละภูมิภาคก่อนค่ะ เนื่องจากสาขาในประเทศไทยนะคะ มีจำนวนมากทั่วประเทศเลยค่ะทำให้การกระจายวัตถุดิบจากสำนักงานใหญ่เพียงแห่งเดียวเนี่ยอาจจะไม่ทันต่อเวลาแล้วก็ความต้องการใช้ของในแต่ละสาขาค่ะ
โหเรียกได้ว่าผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมมาอย่างดีมากเลยนะคะ ข้อมูลแน่นปึ๊ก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 กันทุกๆคนเลย และเรานะคะก็ขออนุญาตพักสักครู่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าค่ะ
ช่วงสาระน่ารู้ by เจบีมกูรูกูรู สวัสดีค่ะทุกคน พบกับดิฉันเจบีม สวย แซ่บ เซ็กซี่ และก็ซูซ่า เอ้ย ผิดรายการ วันนี้นะคะเจก็จะพาทุกคนมาวิเคราะห์การกำหนดคุณลักษณะเฉพาะของ The Pizza Company กันค่ะ ในส่วนแรกนะคะก็จะเป็นในเรื่องของวัตถุดิบที่ต้องซื้อ โดยเจนะคะจะแบ่งออกเป็นวัตถุดิบทั้งหมดด้วยกัน สาม กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกนะคะก็จะเป็นวัตถุดิบที่เป็นอาหารแช่แข็ง ได้แก่เนื้อไก่เนื้อหมูอาหารทะเลเนยแข็งผักและผลไม้แช่แข็งเป็นต้นค่ะ กลุ่มที่สองนะคะก็จะเป็นวัตถุดิบที่เป็นอาหารสดนะคะ ได้แก่ผลิตภัณฑ์นมไข่ไก่ผักและผลไม้สดเป็นต้นค่ะ แล้วก็วัตถุดิบอื่นๆนะคะ เช่นแป้งพิซซ่าขนมปังเครื่องเทศเครื่องปรุงรสอาหารกระป๋องผลไม้แปรรูปเป็นต้นค่ะ
ในส่วนถัดมาก็จะเป็นกำหนดรูปแบบคุณลักษณะเฉพาะของสินค้าที่ต้องซื้อ โดยเจวิเคราะห์ว่าบริษัทต้องการเป็นวัตถุดิบที่หาซื้อได้ง่าย ราคาเหมาะสม และมีคุณภาพตามความต้องการ โดยวัตถุดิบกลุ่มที่ หนึ่ง อย่างเช่นเนื้อสัตว์ ถ้าเป็นคุณภาพสูงเนี่ยก็จะเป็นเนื้อสัตว์ออร์แกนิกปลอดสารเคมีต่างๆ คงสีสดสวย แต่ถ้าเป็นคุณภาพที่ถูกต้องก็จะเป็นเนื้อสัตว์ปลอดภัย ไม่เน่าเสีย ไม่มีรอยช้ำ วัตถุดิบกลุ่มที่ สอง ในที่นี้เจจะขอยกตัวอย่างเป็นไข่ไก่ ถ้าเป็นคุณภาพสูงไข่ไก่จะเป็นเกรดพรีเมียม เปลือกแข็งแรง ไม่มีรอยด่าง ไข่เนื้อแน่น สำหรับคุณภาพที่ถูกต้อง ไข่ไก่จะเป็นเกรดคุณภาพปานกลาง หาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาด และวัตถุดิบกลุ่มที่ สาม เช่นแป้งพิซซ่าที่ทำมาจากแป้งสาลี ถ้าเป็นคุณภาพสูงเนี่ย แป้งสาลีจะเป็นแบบโฮลวีต มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ดีต่อสุขภาพ และคุณภาพที่ถูกต้อง จะเป็นแป้งสาลีที่มีโปรตีนสูง หาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดจ้ะ ภาพที่เห็นนี้เป็นภาพคุณลักษณะเฉพาะสินค้าตามราคาและคุณภาพของ The Pizza Company ที่เจวิเคราะห์ว่าสินค้าของทางบริษัทมีคุณภาพและราคาอยู่ในช่วงที่สูงพอประมาณค่ะ หัวข้อต่อมาเป็นวิธีการเพื่อให้ได้คุณลักษณะเฉพาะที่ดีนะคะ ซึ่งเจวิเคราะห์ว่าบริษัทมีการดำเนินการโดย หนึ่ง ให้หน่วยงานจัดซื้อและซัพพลายเออร์เข้าร่วมกระบวนการจัดซื้อวัตถุดิบตั้งแต่ต้น เนื่องจากต่างฝ่ายต่างมีความรู้ในเรื่องวัตถุดิบ หากมีการร่วมมือกันคิด และพัฒนาจากทั้งสองฝ่าย อาจทำให้ได้มาซึ่งวัตถุดิบที่มีคุณภาพดีกว่า และตอบโจทย์ความต้องการของหน่วยงานจัดซื้อได้มากกว่านะคะ ภายใต้ต้นทุนที่เหมาะสม สอง จัดตั้งคณะกรรมการที่มาจากตัวแทนของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ภายในหน่วยงานขององค์กร เช่น ฝ่ายการตลาด ฝ่ายจัดซื้อ ฝ่ายผลิต เพื่อให้ได้มาซึ่งคุณลักษณะเฉพาะที่ดี ตรงต่อความต้องการของทุกหน่วยงานผู้ใช้อย่างสมดุล และ สาม หน่วยงานจัดซื้อ ส่งพนักงานเข้าไปให้คำแนะนำอย่างไม่เป็นทางการ และกระตุ้นให้หน่วยงานอื่นๆขอคำปรึกษาในการเขียนคุณลักษณะเฉพาะ ซึ่งวิธีนี้จะช่วยให้หน่วยงานผู้ใช้เลือกใช้วัตถุดิบได้อย่างคุ้มค่ามากขึ้นจ้า ก็จบไปแล้วนะคะในช่วงสาระน่ารู้บายเจ๊บีมกูรูกูรูสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เอ้า ความฝันนี่เอง
วิธีเขียนคุณลักษณะเฉพาะ หนึ่ง การใช้มาตรฐานทางการค้า บริษัทใช้วัตถุดิบตัวอย่างเช่น เครื่องปรุงรส อาหารกระป๋อง ผลิตภัณฑ์นมที่มีเครื่องหมายมาตรฐานของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเป็นตัวชี้วัดคุณภาพ นอกจากนี้ บริษัทยังใช้วัตถุดิบที่ได้มาตรฐานความปลอดภัยทางด้านอาหาร ผ่านการตรวจสอบและรับรอง ตัวอย่างเช่น เนื้อไก่ เนื้อหมู อาหารทะเล ผัก และผลไม้ประเภทแช่แข็ง ที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี และได้มาตรฐาน จี เอ พี สอง การใช้การออกแบบ บริษัทระบุลักษณะทางกายภาพและลักษณะทางเคมีของแป้งที่ใช้ทำพิซซ่าที่บริษัทต้องการ ตัวอย่างเช่น ในการทำแป้งพิซซ่าจะใช้แป้งข้าวสาลีที่ผลิตจากข้าวสาลีชนิดแข็ง เนื้อสัมผัสของแป้งจะหยาบกว่าแป้งข้าวสาลีชนิดอื่น มีปริมาณโปรตีนหรือกลูเตนสูงประมาณ สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สาม การระบุระดับคุณภาพตามตลาด บริษัทได้มีการระบุเกรดของวัตถุดิบตัวอย่างเช่น ไข่ไก่ตามท้องตลาดจะถูกแบ่งเป็นเกรด ดับเบิล เอ เอ บี และ ซี ตามคุณภาพและรูปลักษณ์ของไข่ไก่ โดยบริษัทได้เลือกใช้ไข่ไก่เกรด เอ เนื่องจากมีคุณภาพดีภายใต้ราคาที่เหมาะสม และสามารถหาซื้อได้ง่ายทั่วไป สี่ การให้ตัวอย่าง บริษัทมีการออกแบบกล่องบรรจุภัณฑ์และส่งตัวอย่างที่ได้ออกแบบไว้ทั้งรูปแบบของกล่องพิซซ่าและกล่องอาหารประเภทอื่นๆ รวมทั้งส่งตัวอย่างสีที่ใช้ในการผลิตกล่องให้กับผู้ผลิต โดยมีคำอธิบายประกอบเกี่ยวกับขนาดของกล่องบรรจุภัณฑ์แต่ละประเภท เพื่อให้ผู้ผลิตสามารถผลิตกล่องได้รูปแบบที่ตรงตามความต้องการของบริษัท ห้า การระบุมาตรฐานขั้นต่ำที่ยอมรับได้ บริษัทได้ระบุมาตรฐานขั้นต่ำที่ยอมรับได้เกี่ยวกับการแช่แข็งของวัตถุดิบตัวอย่างเช่น สำหรับอุณหภูมิของวัตถุดิบที่เป็นอาหารแช่แข็ง อย่างน้อยต้องมีการเก็บรักษาภายใต้อุณหภูมิต่ำกว่า สิบแปด องศาเซลเซียสตลอดเวลา ในส่วนของบรรจุภัณฑ์สำหรับวัตถุดิบแช่แข็ง อย่างน้อยจะต้องทนทานต่ออุณหภูมิต่ำ ความชื้น และแสงแดด นอกจากนี้บริษัทยังได้ระบุมาตรฐานขั้นต่ำที่ยอมรับได้ของเนยแข็งมอสซาเรลล่า ซึ่งใช้เป็นส่วนประกอบบนหน้าพิซซ่า โดยอย่างน้อยจะต้องมีความชื้นต่ำกว่าเนยแข็งมอสซาเรลล่าสด
ขั้นตอนปฏิบัติในงานจัดซื้อ ขั้นตอนในการจัดซื้อมี ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การรับความต้องการซื้อ รับความต้องการซื้อวัตถุดิบจากคลังสินค้า และความต้องการซื้อสินค้าจากหน่วยงานผู้ใช้ โดยให้แต่ละสาขาจัดทำใบขอซื้อมาให้หน่วยจัดซื้อกลาง โดยมีเอกสารที่เกี่ยวข้อง สาม รูปแบบ หนึ่ง ใบขอซื้อหรือ พี อาร์ เป็นเอกสารภายในบริษัท ส่งจากหน่วยงานผู้ใช้เพื่อแจ้งความต้องการ โดยจัดทำสองฉบับคือ ฉบับจริงที่ส่งให้หน่วยงานจัดซื้อ และฉบับสำเนาที่เก็บเป็นหลักฐานไว้เอง ซึ่งจะมีการขอซื้อแบบปกติ และการขอซื้อแบบเร่งด่วน สอง Traveling Requisition หรือ ที อาร์ เป็นเอกสารที่หน่วยงานคลังสินค้าส่งมายังหน่วยงานจัดซื้อ มักเป็นการ์ดเล็กๆที่หน่วยงานคลังสินค้าบันทึกสินค้าคงคลัง เมื่อถึงจุดที่ต้องสั่งซื้อ หน่วยงานคลังสินค้าจะส่ง ที อาร์ พร้อมวันที่ต้องการรับของ เมื่อสั่งซื้อแล้ว ที อาร์ จะถูกส่งกลับไปยังคลัง สาม Bill of Materials หรือ บี โอ เอ็ม เป็นเอกสารที่แสดงรายละเอียดองค์ประกอบของสินค้านั้นๆ พร้อมตัวอย่างภาพสินค้า ที่ สอง การเลือกแหล่งขายและสั่งซื้อ หน่วยงานจัดซื้อต้องทำการหาข้อมูลแหล่งขาย เมื่อได้กลุ่มผู้ขายเบื้องต้น ทำการเปิดประมูลหรือเจรจา และขอใบเสนอราคาเพื่อสั่งซื้อ เมื่อเลือกผู้ขายได้แล้วให้จัดทำใบสั่งซื้อหรือ พี โอ ซึ่งเป็นเอกสารส่งออกภายนอก มีผลทางกฎหมาย ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังในการให้ข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วน สาม การติดตามคำสั่งซื้อ หน่วยงานจัดซื้อต้องติดตามว่าผู้ขายตกลงขายหรือไม่ เพราะยังไม่เกิดการซื้อขายจนกว่าจะได้รับคำตกลงขาย โดยผู้ขายตอบตกลงการขายโดยส่งเอกสารยืนยันอย่างเป็นทางการและด้วยวาจา ซึ่งผู้ซื้อจะต้องตรวจสอบคำตกลงอย่างระมัดระวัง เพราะมีผลทางกฎหมาย หลังจากผู้ขายตกลง หน่วยงานจัดซื้อจะต้องติดตามสถานะสินค้า หากมีแนวโน้มว่าจะล่าช้า ต้องติดตามทวงถาม ด้วยเอกสาร โทรศัพท์ หรืออีเมล เป็นต้น สี่ การรับของและตรวจสอบ เมื่อได้รับของต้องทำการตรวจสอบว่าได้รับของตามที่สั่งหรือไม่ โดยเปรียบเทียบกับใบสั่งซื้อและของที่ได้รับให้ตรงกัน โดยจะจัดทำรายงานการรับของหรือ อาร์ อาร์ ห้า การปิดคำสั่งซื้อ เมื่อได้รับใบแจ้งหนี้หรือ อินวอยซ์ จากผู้ขาย หน่วยงานจัดซื้อจะต้องตรวจสอบ โดยมีการเปรียบเทียบ พี โอ อาร์ อาร์ และ อินวอยซ์ จะมีการชำระค่าสินค้าก็ต่อเมื่อได้ทำการตรวจสอบความถูกต้องแล้ว การจัดการคำสั่งซื้อเร่งด่วน เมื่อหน่วยงานในบริษัทมีความต้องการวัตถุดิบแบบเร่งด่วน ก็ยังคงที่จำเป็นที่จะต้องทำใบขอซื้อที่ระบุไว้ว่าเป็นความต้องการแบบเร่งด่วน เพื่อป้องกันการสื่อสารที่ผิดพลาดในรายละเอียดต่างๆ เช่น รายการสินค้า จำนวน วันที่ต้องการใช้ ซึ่งหากเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้น จะยิ่งทำให้เกิดความล่าช้า ซึ่งวิธีการสั่งซื้ออาจใช้วิธีการส่งแฟกซ์หรือโทรศัพท์สั่งกับซัพพลายเออร์ที่สามารถจัดส่งสินค้านั้นให้กับบริษัทได้ทันความต้องการ จากนั้นค่อยส่งใบสั่งซื้อต้นฉบับที่หน่วยงานจัดซื้อเป็นผู้จัดทำตามไปยืนยันการสั่งซื้อให้แก่ซัพพลายเออร์ในภายหลัง
ฮัลโหลเบล คือฉันน่ะเพิ่งเรียนคู่มือพนักงานใหม่ของเดอะพิซซ่ามา แล้วเขาก็ให้โจทย์มาประเมินแหล่งขายแป้งที่ใช้ทำพิซซ่า ฉันก็เลยจะมาถามแก ว่าถ้าเป็นแก แกจะประเมินแหล่งขายยังไง
โอ้โห เพิ่งเรียน Purchase มาหมาดๆ แล้วฉันก็เป็นพิซซ่า lover ได้แหละ อ่ะ ขอคิดแป๊บนึงนะ
Two hours later.
อ๋อ
โอเค แต่ก่อนอื่นเนี่ย เราต้องมาเริ่มกันที่ข้อมูลในการประเมินแหล่งขายของแป้งก่อน หนึ่งก็คือปริมาณโปรตีนที่เหมาะสมสำหรับการทำพิซซ่า ปริมาณโปรตีนที่เหมาะสมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมีความหนืดและนุ่มพอเหมาะ สอง ก็คือคุณภาพของแป้ง แป้งสาลีที่ดีเนี่ยก็ควรจะมีความสีขาว เนื้อแป้งเนี่ยบดละเอียดไม่มีสิ่งเจือปน สะอาดแห้งสนิทไม่จับเป็นก้อน ไม่มีกลิ่นเหม็นและไม่มีแมลงด้วย สาม ก็คือราคาของแป้งนั่นเอง ต้องดูว่าแหล่งขายตั้งราคาที่มีความเหมาะสมกับปริมาณและคุณภาพของวัตถุดิบหรือเปล่า เป็นราคาที่ลูกค้าเนี่ยสามารถจับต้องได้ สี่ ก็คือระยะเวลาในการจัดเก็บแป้งสาลีที่มีอายุการใช้งานจำกัดเนี่ย โดยทั่วไปก็จะเก็บได้ประมาณ สามถึงแปด เดือน ก็คือเราต้องคำนวณกระบวนการผลิต และก็ระยะเวลาการขนส่งด้วย ห้า ก็คือการสะดวกในการซื้อ ซึ่งถ้าเราหาซื้อง่ายก็ยิ่งสะดวกในการซื้อ ไม่ว่าจะเป็นร้านขายวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไป ร้านสะดวกซื้อ หรือห้างสรรพสินค้า หรือมีช่องทางการขายออนไลน์ เสร็จปุ๊บ ก็จะนำห้าข้อมูลข้างต้นเนี่ยมาทำการให้คะแนนถ่วงน้ำหนัก ซึ่งเป็นวิธีการพิจารณาแหล่งขายนั่นเอง คะแนนแต่ละเกณฑ์เนี่ยก็จะเต็ม ห้า คะแนนตามตารางเกณฑ์ดังนี้ ห้า คะแนนเนี่ยก็จะให้เป็นปริมาณโปรตีน สี่ ก็จะให้เป็นคุณภาพของแป้ง สามเนี่ยก็จะให้เป็นราคาของแป้ง สองเนี่ยก็จะให้เป็นระยะเวลาในการเก็บ และหนึ่งเนี่ยจะให้เป็นความสะดวกในการซื้อ และในส่วนของตารางการให้คะแนนนะ ก็ทำการประเมินแป้งจากแหล่งขายทั้งหมด สี่ แห่ง นั่นก็คือแป้งตาหงขาว ตายานอวกาศ ตา เอ็น ไอ พี พี เอ็น และตา เอ็น เอส Venus นั่นเอง ก็สรุปได้ว่าแป้งตาหงขาวเนี่ยมีปริมาณโปรตีนที่เหมาะสมสำหรับการทำพิซซ่าและคุณภาพดี สามารถเก็บรักษาได้นาน ราคาเหมาะสมและสะดวกต่อการซื้อด้วย ส่วนแป้งสาลีตา เอ็น ไอ พี พี เอ็น เนี่ยมีคุณภาพแป้งที่ปานกลาง ปริมาณโปรตีนเนี่ยเหมาะสมสำหรับการทำพิซซ่าอาจจะยังไม่เพียงพอ การเก็บรักษาเนี่ยถือว่าเป็นระยะเวลาขั้นต่ำสำหรับการเก็บแป้งสาลี แต่ว่าราคาสูง ความสะดวกในการซื้อเนี่ยจะน้อยกว่า เพราะไม่ได้มีการวางขายในห้างสรรพสินค้าทั่วไปด้วย ดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าแหล่งขายที่ดีที่สุดจากการประเมินเมื่อกี้ ก็คงเป็นแป้งสาลีตาหงขาวนั่นเอง แต่ว่าทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ประเมินด้วยนะว่าจะพิจารณาอย่างไรบ้าง
ขอบคุณแกมาก เดี๋ยวฉันจะลองเอาของแกไปปรับใช้ thank you นะ
โดนโจทย์ยากมาขนาดนี้พัดไม่เป็นไรนะเว้ย แกทำได้อยู่แล้วสู้ๆ
โอเค บ๊ายบาย เอ้ย เดี๋ยว ตอนนี้พิซซ่ามีโปรหนึ่งแถมหนึ่ง พิซซ่า lover อย่างแกอะอย่าพลาดนะ
เฮ้ย จริงปะเดี๋ยวรีบสั่งตอนนี้เลยดีกว่า thank you มากนะพัดไว้เจอกันใหม่จ้า
The Pizza Company สิบเอ็ด สิบสอง สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ